You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีตู้สเต็ปใหม่มานะครับผมก็เป็นตู้นี้ครับ กาชาพังฮาศาสตร์ห้าสเต็ปชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยเวอร์โก้นะครับงั้นแสดงว่าต้องมีชุดที่สองนะ ชุดที่สองเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลองสุ่มนี่กันเลยเวอร์โก้นะครับห้าสเต็ปดูว่าจะได้ถึงเวลอะไรนะครับ แต่มันจะได้การันตีแน่นอนสเต็ปที่ห้าอยู่แล้วนะครับ การันตีตัวละครใหม่นะครับ ไปครับ ไปกันเลยดีกว่า สเต็ปที่แรก สามสิบ เพชรครับ ไปครับ โอ้โห เปิดตีสวยครับผม ภูเขาสวย ธงแดงนะ ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะแบบนี้ มีเรือไหมมีเรือไหมโอ้ไม่มีเรือนะครับ ลองลุ้นดูว่าเวอร์โก้จะออกไหมครับ ตั้งแต่สเต็ปแรกเลย ภูสีแดงนะครับ โอ้มันเป็นตัวแรกเป็นโปรโตกัส ดี เอส ครับผมร่างคู่กับมันโก้นะครับ สายโลสีน้ำเงิน ซันจิครับ บูจิครับ ซันจิอีกแล้วครับโหจิมาล้วนๆเลย นิโคโรบินครับผมอลูบิด้าร่างผอมครับ คุโรโอบิครับผม อีกแล้ว น่าจะเอสมาตัวเดียวแน่เลยนะทรงนี้ เรียบร้อยครับผมสเต็ปหนึ่งก็ยังดีนะ ยังได้สี่ดาวมานะครับ ไปครับสเต็ปที่สองครับ สี่สิบเพชรครับผม ระหว่างทางไปสเต็ปที่ห้าเนี่ยจะได้บ้างไหมนะ เดี๋ยวมาลองดู ไปครับ เปิดตี้สวยอีกแล้วครับภูเขาแห้งแล้งครับผม โอ้ธงทองนะ ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้น เดี๋ยวดูภูนะครับ ภูสีอะไรนะ ภูสีขาวจัวนะครับ น่าจะแห้งนะตอนนี้ ผมว่าเกลือนะ บูจิครับ เฮลเมโปครับผม อุซอปครับ เฮลเมโปอีกแล้วครับ อัลลูบิด้า บูจิครับ จู อลูบิด้าอีกแล้วครับ บรูค ไม่น่ามีสีดาวนะครับตานี้ รู้สึกได้ โอเค เรียบร้อย หมดไปแล้วครับสองสเต็ปโวโก้ยังไม่โผล่เลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกลือ Channel เหมือนเดิมครับ ต่อไปสเต็ปที่สามครับ ลองลุ้นดูนะครับ การันตีสีดาว มันลุ้นว่าเวอร์โก้จะออกไหมนะครับ เปิดตี้สวยครับผมภูเขาสวยมันการันตีสีดาวอยู่แล้วนะครับธงทอง ต้องมากกว่าหนึ่งแล้วแบบนี้จริงๆตัวสีดาวอ่ะอ่ะมีเรือด้วย ภูสีทองอีก นั่นไงอ๋อภูแดง โอเคมาลองดูนะครับ สายโล่ครับตัวอะไรเอ่ยสีดาว โอ้เป็นแฟรงกี้นะครับ ร่างสองปีนะครับ โยซากุครับ โคบี้ครับ ฮิงุมะครับสายวิ่งครับสีดาวตัวอะไรครับ โอ้โหเป็นนิโคโลบินนะครับร่างแบบดึกดำบรรพ์เลยนะ ซันจิครับ เวอร์โก้มาไหม โซโลครับสายวิ่งอีกแล้วครับ โอ้โหโรบินอีกแล้วครับสวยกว่าร่างเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อย ไปต่อครับ มอร์แกนครับ สายวิ่งอีกแล้วครับนี่จะวิ่งไปไหนกันเนี่ย นามิครับโหได้แต่สาวๆครับทุกคน เรียบร้อยได้สี่ดาวมาสี่ตัวแต่เป็นตัวที่ใช้การเลยไม่ค่อยได้โอเคไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ ต่อไป step ที่สี่นะครับ ไปครับไปดู โหแห้งแล้งครับ ภูเขาสวยครับ ธงทองไป นั่นละมาดูว่าการันตีรอบนี้จะได้ตัวอะไรนะครับมีเลื่อยแล้วครับ ภูสี ภูสีขาวเลยนะ มาดูว่าสีดาวจะเป็นตัวอะไรนะครับ โจนี่ครับ เวอร์โก้ไม่โผล่เลยอะสี่ step นิโคโลบินครับ มอร์แกน แฟรงกี้ครับ บูจิบรูคครับ เฮลเมโป นามิ กิงอ่าเป็นสายหมัดครับมาดูว่าเป็นตัวอะไรครับ โอ้เป็นคุซันนะครับ โอเคโอเค อดีตทหารเรือพลเอกนะครับ step สุดท้ายครับเวอร์โก้มันมาอยู่แล้วครับผมทุกคน <laughs> เพราะมันการันตีนะครับโอเคครับไปไปลุ้นกันว่าจะมามากกว่าหนึ่งไหมนะครับ สวยงามครับภูเขามันสวยแล้วครับการันตีขนาดนี้ ไปครับ กระโดด ภูสีขาว น่าจะตัวเดียวนะดูจากทรง ชอปเปอร์ครับ อุซอฟ คุโรบีครับ มังกี้ดีลูฟี่ครับผม ดอนคริก มังกี้ดีลูฟี่อีกแล้ว ซันจิครับ โจนี่ครับผม คาบาจิ โลโลโนอาโซโลครับ มาแล้วครับ กลุ่มโจรสลัดดองกี้โฮเต้ผู้บริหารสูงสุดเวอร์โก้สายหมัดสีเขียวครับตัวมันเท่มากเลยนะผมชอบมากเลยนะเวอร์โก้ไม้ไผ่ปีศาจนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็ห้า step นะครับตัวเดียว เกลือชัดๆ <laughs> โอเคครับใครชอบนะครับไปกดสุ่มกันได้นะฝากไลค์ฝากติดตามมาด้วยนะครับมีตู้ใหม่ๆตัวใหม่ๆอะไรเดี๋ยวเรามารีวิวมาเปิดให้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ